อนุพระธาตุเชิงชุมนะครับ องค์พระธาตุเชิงชุมที่เราเห็น อยู่ด้านนอกด้านในมันก็จะเป็นในลักษณะเช่นนี้นะฮะขอพรขอบารมีจากพระเจ้าองค์แสนนะครับโอ้อันนี้น้ำบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์อ๋อบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์นะครับเนี่ยบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์อยู่ทางด้าน ทิศตะวันตกของ เสาอโศกสวัสดีครับนี่มา เที่ยวพระธาตุเชิงชุมนะครับอันนี้กำลังจะเดินทางเข้าไปสู่สถานลานบุญพระธาตุเชิงชุมจังหวัดสกลนคร ก็เอารถจอดไว้ด้านนอกนะฮะ เพราะว่า สถานที่ด้านใน รถเยอะอันนี้อาณาบริเวณของพระธาตุเชิงชุมนะครับเป็นอาณาบริเวณกว้างก็มีคนเข้ามาเที่ยวมาชมกันเยอะเลยกำลังจะเดินเข้าไปสู่ สถานลานบุญพระธาตุเชิงชุมนะครับเพราะว่าพระธาตุเชิงชุมนี้เป็นพระธาตุเก่าแก่ คู่บ้านคู่เมืองของจังหวัดสกลนครเทศกาลไหว้พระธาตุพนมก็จะมาพากันมาไหว้พระธาตุเชิงชุมแล้วจึงจะเดินทาง พระธาตุพนม อันนี้การไหว้ด้านในนี้ด้านในเป็นพระธาตุองค์แสนนะฮะแล้วก็ด้านนอกนี้เป็นพระธาตุเชิงชุมที่สร้างครอบเอาไว้นะครับอยู่ด้านในเนี่ยเป็นพระธาตุเก่าแก่ เป็นของโบราณโบราณ แล้วด้านนอกนี้ก็จะเป็นก่อสร้างครอบเอาไว้ด้านในนี้ก็จะเป็นวิหารหลวงพ่อองค์แสนนะฮะ ถ้ากราบไหว้นี่ก็จะถือว่าเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ คู่บ้านคู่เมืองของจังหวัดสกลนคร พระธาตุองค์นี้ก็ถือว่าเป็นพระธาตุศักดิ์สิทธิ์นะฮะมีผู้คนมากราบไหว้ขอพรขอบารมีเพื่อจะ
ซื้อเตียงผู้ป่วยนะครับผู้ป่วยยากไร้
พระธาตุเชิงชุมแห่งนี้นะฮะเป็น
ซื้อเตียงให้แก่โรงพยาบาลในชนบทท่านก็มาที่แผงลอตเตอรี่ของน้องจ่อยนี่ได้เลยครับอยู่ข้างเนี่ยนะครับก็เรียนเชิญได้เลยครับท่านทำบุญ100 บาทก็รับลอตเตอรี่ไป1ใบนะครับก็เรียนเชิญได้เลย
คู่บ้านคู่เมืองการบำเพ็ญ เพื่อตรัสรู้เป็น
เรียนเชิญได้เลยพี่น้องครับขอบคุณหลายๆนะ
อันนี้ก็ถือว่าเป็นพระอุโบสถนะฮะอันนี้เป็นพระอุโบสถของ พระธาตุเชิงชุมนะครับอันนี้สวยงามมากอันนี้เสาอโศกอนุพระธาตุเชิงชุมนะครับพระธาตุเชิงชุมนี่ก็ถือว่าเป็นพระธาตุศักดิ์สิทธิ์ของเมืองสกลนครนะครับบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์อ๋อบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์นะครับเนี่ยบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์อยู่ทางด้าน ทิศตะวันตกของ เสาอโศกแล้วก็อยู่ทางหลังพระอุโบสถบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์แล้วก็มีพญานาค พญานาคนาคราชอยู่ด้านนี้ก็มีคนมากราบไหว้บูชาขอพรครับขอบารมีขอพรขอน้ำศักดิ์สิทธิ์เพื่อจะไปเป็นมงคลอันนี้ก็ถือเป็นคติความเชื่อความเลื่อมใสความศรัทธาความเชื่อนะครับ กำลังสร้างนะครับอันนี้สิงห์ จะสร้าง ด้านหลังก็เป็นสิงห์นะครับสิงห์ ด้านข้างก็เป็นสิงห์นามของสิงห์ นามของสิงห์ อันนี้ก็เป็นลายสวยงามมากเลยฮะ ลายที่สวยงามมากพระธาตุเชิงชุม ก็ถือว่าสิงห์อันนี้ก็เหมือนกับ โอ้ เหมือนสิงห์ของที่ประเทศพม่าเลย ประเทศพม่าก็สิงห์อย่างนี้แหละ ไปกราบไหว้เพื่อความสิริมงคล แล้วค่อยไปพระเจ้าองค์แสนนะครับ อันนี้ก็ถือว่าเป็นในพระอุโบสถก็ถือว่าเป็นส่วนสำคัญส่วนหนึ่งในพระอุโบสถนะครับ เป็นมีพระพุทธรูปจำลอง โอ้ รอบนี้ก็เป็นภาพเขียนนะครับ ภาพเขียนแบบแผนโบราณของพระเวสสันดรเป็นสิงห์ โอ้ ภาพเขียนครับ อันนี้กำลังเขียนครับ กำลังวาด กำลังเขียน อันนี้หนุมานเนี่ย อันนี้กำลังตกแต่งนะครับ กำลังตกแต่ง กำลังลงสีลงภาพ ความสวยงามมาก เป็นส่วนประกอบของการสร้างโบสถ์แห่งนี้นะครับ อันนี้พระพุทธชินราชที่สวยงามมากเลย อันนี้พระพุทธชินราชนะฮะ อยู่ในพระอุโบสถที่มีความสวยสดงดงามมากเลย ภาพจิตรกรรมฝาผนังนะครับ เป็นรูปแบบของจิตรกรรมภาพฝาผนังที่มีความสวยสดงดงามอ่อนช้อยมาก เป็นวรรณกรรมหรือว่าวรรณคดีที่อยู่ในพระอุโบสถแห่งนี้นะครับ กำลังตกแต่ง กำลังลงสี ลงสีที่สวยงามมาก แล้วก็ภาพเบื้องบน แล้วก็อันนี้ก็ถือว่าเป็นคติธรรมทางพุทธศาสนา เรียกว่าเป็นวรรณกรรมหรือว่าคติธรรมทางพุทธศาสนาเชื่อมโยงกันทั้งหลายๆ สิ่งหลายอย่างมาประกอบให้เห็น เรียกว่าทั้งพุทธ พราหมณ์ ผี คติความเชื่อของเทพเทวาต่างๆ ก็จะมาอยู่ในหมวดของธรรมะ หรือว่าหมวดของในของศาสนา อันนี้ทรงพระพุทธเจ้าก่อนที่จะตรัสรู้นะฮะ แม่ธรณีบีบมวยผม ปราบมาร ชนะศัตรูหมู่มารได้ อันนี้ก็ถือว่าความสวยงามมากเลย ก็เข้าไปดูในวิหารพระเจ้าองค์แสนคู่บ้านคู่เมืองของเมืองสกลนครนะครับ และด้านหลังก็เป็นพระธาตุเชิงชุมนะครับ ก็เป็นสิ่งที่สิริมงคลที่ได้เดินทางมาเที่ยวในช่วง บางคนก็จะมาเวียนเทียนรอบพระธาตุเชิงชุมนะครับ คู่บ้านคู่เมืองของจังหวัดสกลนครนะครับ เป็นพระศักดิ์สิทธิ์ อันนี้ก็เป็นพระเจ้าองค์แสนนะฮะ พระเจ้าองค์แสนที่ศักดิ์สิทธิ์มากอยู่ในคู่บ้านคู่เมืองของวัดพระธาตุเชิงชุมแห่งนี้นะครับ เป็นพระเจ้าองค์แสนองค์นี้ องค์แรกเนี่ย แต่ก่อนนี้ก็มีการปิดทอง แต่เดี๋ยวนี้เขาไม่ให้ปิด ที่องค์หลังนี้พระเจ้าแสนพุทธยันตีนะครับ อันนี้อยู่ด้านในนะครับ เป็นการขอพรขอบารมี อันนี้เป็นการขอพรของในพระธาตุ ในองค์พระธาตุนะครับ พระธาตุเชิงชุมนะครับ ส่องให้เห็นว่าในองค์พระธาตุเชิงชุมที่เราเห็นอยู่ด้านนอกด้านในมันก็จะเป็นในลักษณะเช่นนี้นะฮะ ก็เป็นสิ่งของโบราณมา และมีพระธาตุที่บรรจุพระบรมสารีริกธาตุให้เห็น เป็นมาจากก็เป็นของวัตถุโบราณเป็นของแก่ อันนี้ก็ให้เห็นนะครับ ครับ ก็จะมีคนมาใต้ก็เข้ามาได้ ช่วงนี้ก็จะเฉพาะผู้ชาย ผู้หญิงก็ไม่ได้เข้านะครับ พระธาตุเชิงชุมที่เราเห็นอยู่ด้านนอกที่สวยงามนะฮะ อยู่ด้านในนี่ก็จะเป็นพระธาตุองค์เก่าองค์เดิมองค์ด้านใน แล้วก็ผู้ชายนี่สามารถที่จะเข้าไปได้ แต่ผู้หญิงเขาไม่ให้เข้านะฮะ เข้าไปชมบารมีและก็กราบไหว้บูชาใกล้ๆได้ นี่ก็ถือว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของคู่บ้านคู่เมืองของพระธาตุเชิงชุมนะครับ เนี่ยผู้หญิงก็จะได้กราบไหว้บูชาด้านนอก ผู้ชายก็เข้าไปได้ด้านในได้ ช่วงนี้ก็เป็นช่วงที่เขาวันอาทิตย์นะครับ วันอาทิตย์ก็วันเสาร์อาทิตย์เนี่ยก็จะเปิดให้ได้ชมข้างในได้ ก็มีโอกาสมีเวลาก็มาชมมาบารมีได้นะครับ แล้วก็มากราบพระเจ้าองค์แสนนะฮะ นี่ก็มันก็มาจะมีพรมน้ำมนต์นะฮะ มีคนมาเที่ยวชมแล้วก็พรมน้ำมนต์ แล้วก็มีที่พระรับสังฆทานแล้วก็ให้พรมน้ำมนต์ในด้านหน้า แล้วก็สามารถที่จะมาพรมน้ำมนต์มาผูกข้อต่อแขนได้นะครับ ก็มีคนมาเที่ยวชมได้เยอะ ก็ถือว่าเป็นสิริมงคลให้แก่บุคคลผู้ใดที่เข้ามาชมบารมีหลวงพ่อพระองค์แสน แล้วก็ได้เข้ามาชมบารมีของภายในของพระธาตุเชิงชุมที่มีสิ่งวัตถุโบราณ แล้วก็มีบรรจุพระบรมสารีริกธาตุอยู่ภายในนะครับ เป็นพระธาตุคู่บ้านคู่เมืองของจังหวัดสกลนคร ก็ส่วนหนึ่งส่วนใดที่ข้าพเจ้าทำนี้ก็ขอให้ประสบความสำเร็จทุกคนเลยที่ได้ชมคลิปนี้ก็ขอให้มั่งมีสีสุขร่ำร่ำร่ำรวยรวยโชคลาภถูกหวยถูกเบอร์ และก็เจริญรุ่งเรืองทุกผู้ทุกคนทุกตัวทุกตนได้เถิด สาธุ สาธุ สาธุ